นี่เป็นไงนี่
ตาเน่ไปโรงพยาบาลจ้ะ
อ๋อ
ไหนอยู่ไหนตะไคร่เลยครับ
ตะไคร่ด้านหลัง สูด
อ๋ออ๋อก็
ออกจากบ้านนำเลย
อืม
โอ้
มาตะกัวหมองูมาแล้ว
หมองู
หมองู
ตัวใหญ่เนาะเวลานั่นมันห่อใส่
ครับ อ๋อตัวมันใหญ่ใช่ไหม โอ้กอไผ่ปลูกเป็นแถวดีจังเลยนะครับ
ไปผมก็ไม่นี่
โอ้ กอไผ่เป็นแถวเลย อืม โค้งลงมานะใช่ป่ะ
มีมีดหมออยู่
อืม มีดน้อยหมอ หมองูหมองู อ่า ทุเรียนด้วย เออ ตอนนี้ชมป่าไปก่อนนะครับ <laughs> สวน
นี่ฟองมาดูไหมฟองมาดูไหม
ไหนไหนครับ ไหน ไหนบ้าง อ๋อนี่โอ้มันเล่นตะข่ายตะล้มหมดแล้วนี่
อืมมันเริ่มมาเดนน่ะ
นี่ โอ้ชูหัวอยู่นี่
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้น่ะ
ใหญ่
มันก็บอกไป
โอ
แผ่ลูก้แผ่เต้าอยู่บนบ่ามันน่ะ
เอาไงหมองู <laughs> กำลังกำลังกำลังสวดคาถาอยู่
เอ้าเจ๊เดินมาบอกหัน
พูดเนี่ยไอ้ท้องต้องดึงขึ้นอีก มันระยะไปได้หรอก
ได้หนีไปได้
ติดอันนี้อยู่แล้ว เออ
แต่มันเกิดแว่งเตะนะนี่
อืมเนี่ยมัน
เดี๋ยว
จับ
ขู่มันข้อขู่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 เว้ยอยู่บรรยากาศ
อืมต้องกดหัวคอไว้เลย บีบด้วย บีบไปไปปากเลยบีบหัวเลย
มันยอมจับเลยละม่อมเลยนะ
จับเลยละม่อมเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนะ อ่ะปล่อยปล่อย
ไปนะ
อ่ะโอ้ โห
มีดมีมีดบาด
มันดึงไปได้หรอ
ปัดปัดใช่ฮะ
นี่ค่ะ เอามีดไหมมีดมีดก่อน
โอ้ดูหาง
มีดน้อยๆอู้ ตัวใหญ่
ปัดไฟเลย
โอ้มันพันจนออกไปได้แล้วนะมันกิ้วแล้ว
มันอิดมันแล้วเลย
เออ
มัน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 อิดแล้ว
หมูมีแห้งแล้ว
เออ
มันถอยขึ้นมาได้เลย
มันคงอยากอยากจะเข้าไปข้างในแต่มันถอยกลับคืนมาได้
เจ็บครับ
อืม
เอามีคนมาปาดคนหนึ่งเอาคนจับคนหนึ่ง
ตัวใหญ่มากงู
เห็นเศร้า
งูอย่างคะเนี่ย
มันจะได้แจ้งหยาอะนะ
เจ้าของบ้านเอาป่ะเนี่ย
ใจร้อน
ขอไฟรอเลยครับเจ้าของบ้านอะ
ได้ครับตอนนี้ก็ได้
เอาเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
อืม
มายังก่อน
<laughs>
ถ้าเอานะไม่บอกหรอก อันนี้เนี่ย
เอางูเดี๋ยวมันกินได้เลยนะครับ
แต่มันบุติดหนูที่กินได้
มันบ่ติดหนอ
โอ้งูบุติดหนอเดี๋ยวมันซุ้มอยู่ มันบุติดนะ
โอ้โหมีด
บ้ามันบุมาติด
นี่ก็จะไปปล่อยป่าก็นั่นเนาะ
อาติดที่กินได้ยังเอาที่กินบ่ได้
โอ้โหตันดู
จะซุ้มนี่เลยนี่
แท้ เดี๋ยวมันก็ตุยมันไปปล่อยมันอะ ถ้าเป็น งูสิง มันจะฟื้นไหมล่ะ มันคงจะบอกว่า
ปืนครับ จะหา
หมดตายครับ
มาได้
มันคงจะว่าโอ๊ยกู
รอดตายแล้ว
ดีนะมึงเจอกูเนี่ย
ไม่วัดดู เอาไม่นะ
ซื้อไปแล้วพ่อม
เอาไปวัด
สามเมตร
ส่งเรียบร้อย
ฮะ
เอาวัดเอาไป
ประมาณสามเมตรสองเมตร
ไม่แหน่เขา ไม่มี
ตาย
เดี๋ยวหาไม้กันนะ
หันไม่ของหัน
อืมสองเมตรปลาย
มันถ้ามันสั้นไป
สองเมตรกว่า
สองเมตรเช้าสองเมตรสามสิบได้อยู่
โอ้สองเมตรไปแล้วนะ
อืม
เอา เดี๋ยวนะเย่อย่าไปวัดอันนี้เอง
โอ้
เดี๋ยวจะซื้อหวยวันนี้ละ
อืม
โอ้มันยาวนะ
เอาตัวเล็ก
เอา
นี่
สุดๆเลย
โอ้นี่ เอาไม่กินก่อน
งับมือเปิดให้ไง
มันจะปากดีเด็
ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว
มันบ่มีแห้งเลยนอนปล่อย
เอาเอาลงโทษกันลงโทษกัน เดี๋ยวเราก็
โอ้ไปแล้ว
ทำแห้งดูอ่ะ
<laughs> โอ้ไปแล้วนู่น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 
หลับตาย